นอกเหนือจากในพื้นที่เขตเมืองนะคะตามด่านตรวจต่างๆก่อนเข้าเมืองก็มีการเข้มงวดเหมือนกันโดยเฉพาะที่ด่านความมั่นคงบ้านควนมีดค่ะก็มีการเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจตราบุคคลแล้วก็รถเข้าออกในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อจะป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์หลังเกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ ด่านตรวจความมั่นคงบ้านควนมีดอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเพิ่มมาตรการแคมเฝ้าระวังกลุ่มผู้ไม่หวังดีเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของภาคใต้ตอนล่างเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงจึงต้องมีการตรวจตรารถยนต์รถเครื่องทุกคันที่สัญจรผ่านด่านอย่างเข้มงวดเพื่อตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยวัตถุแปลกปลอมอย่างละเอียดอาวุธปืนรวมถึงบุคคลต้องสงสัยที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุร้ายโดยได้มีการตรวจสอบภายในรถตรวจตราช่องสัมภาระแน่นรถยนต์ที่มีการแจ้งเตือนมาก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากประชาชนผู้สัญจรไปมาหน่วยกำลังประจำด่านตรวจตำรวจความมั่นคงก่อนนี้ก็ยังคงตรึงมาตรการเข้มอย่างต่อเนื่องค่ะเนื่องจากด่านตรวจถาวรบ้านควนมีดเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ด่านที่เป็นจุดตรวจความมั่นคงที่มีอยู่ทางแมทสี่จุดทางสี่มุมเมืองซึ่งเป็นเส้นทางเข้ามายังพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งด่านตรวจถาวรบ้านควนมีดเป็นเขตรอยต่อกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เลยต้องเพิ่มความเข้มงวดเป็นพิเศษค่ะ
ร้อยตำรวจเอกพันศักดิ์เทพกูลรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรควนมีดปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าชุดปฏิบัติการประจำด่านนะครับก็ตรวจความมั่นคงบ้านควนมีดก็บอกว่าได้มีการแบ่งเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป้าหมายหลักในการปฏิบัติก็คือค่าขึ้นไปทางอำเภอหาดใหญ่จะเน้นตรวจค้นบุคคลที่มีหมายจับยานพาหนะรถเครื่องนะครับรถรถยนต์แล้วก็รถเครื่องที่มีการแจ้งหายหรือว่ารถที่มีลักษณะพิเศษดัดแปลงน่าจะเอาไปใช้ก่อเหตุในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนโดยเฉพาะวัตถุระเบิดอาวุธปืนบุคคลที่มีหมายจับรวมฟังค่าลงไปสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาและก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป้าหมายหลักๆก็คือตรวจค้นเหมือนกันนะครับก็คือบุคคลยานพาหนะต้องสงสัยจะเน้นเป็นพิเศษในการลำเลียงขนส่งยาเสพติดจากพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางนะครับนำไปสู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือนำไปสู่พื้นที่ประเทศเพื่อนบ้าน ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านด่านนะครับว่าขอให้เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในการก่อเหตุร้ายในพื้นที่ด้วยอาจจะทำให้ต้องใช้เวลาและก็ไม่สะดวกในการเดินทาง บ้างนะครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนให้ช่วยกันเมนูเป็นตาพอเป็นสิ่งผิดปกตินะครับแจ้งสายด่วนหนึ่งสามสี่หนึ่งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้เราจำเป็นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องสกรีนรถ ทุกๆคันที่ผ่านเพื่อป้องกันเหตุไม่ให้คนร้ายหลบหนี ผ่านเส้นทางนี้และก็ไม่ให้เขาไปก่อเหตุในพื้นที่อื่นต่อ นะครับในการปฏิบัติหลักๆโดยทั่วไปเนี่ยตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาก็คือเราตรวจระบบ ซี ซี โอ ซี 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 โอ ซี ก็คือหมายถึงว่าตรวจค้น ตรวจระบบ ความถูกต้องของรถและก็ตรวจบัตรประชาชนว่าบุคคลคนนี้ มีหมายจับไหม เคยก่อเหตุทำผิดอะไรที่ไหนมาไหมอันนี้เราต้องตรวจทุก ปฏิบัติทุกผลัด เราก็ ใช้ เจ้าหน้าที่ที่ด่านซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของตำรวจ จะเป็นคนตรวจสอบก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหน้าบ้านหรือสถานที่ใดแล้วแต่ที่เราพบสิ่งต้องสงสัยสายด่วนหนึ่งสามสี่หนึ่งครับของกรมนภาคสี่นะครับ โทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ด้านประชาชนที่สัญจรผ่านด่านความมั่นคงบ้านควนมีดนะคะก็ตั้งให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีค่ะเพราะว่าเข้าใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็รู้สึกสบายใจนะคะที่เจ้าหน้าที่มีความเข้มงวดทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของประชาชนแล้วก็อยากให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมาสันติสุขโดยเร็วแล้วก็ขอประณามการกระทำของกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงเพราะว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ประชาชนก็อยู่อย่างลำบากในการทำมาหากินในช่วงโควิด สิบเก้า พอสถานการณ์คลี่คลายนะคะบรรยากาศการค้าขายการท่องเที่ยวต่างๆก็เริ่มดีขึ้นกลับมาเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเหล่าก็ทำให้ไม่มีใครหันมาท่องเที่ยวหรือว่ามากล้าลงทุนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในพื้นที่ก็อยากจะขอให้หยุดการกระทำดังกล่าวนะคะเพื่อจะนำความสันติสุขมาสู่พื้นที่ค่ะ
ก็ ตรวจละเอียด ก็ก็รู้สึกสบายใจครับ ก็ขอให้ทุกคน ให้รักษากฎระเบียบของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันดูแลรักษาความสงบ ไม่อยากให้ เกิดการสูญเสีย ของจังหวัดนราธิวาส และจังหวัดอื่นๆ อีกต่อไปครับ ขอให้ความรุนแรงหยุดแค่นี้เถอะครับ
ก็พอใจอ่ะที่มีด่านแบบนี้จะได้ ความปลอดภัยของเราด้วย แล้วก็ ทางผู้โดยสารในรถด้วยนะ แต่เขาเรียกตัวก็ ช่วยบริการให้เขาหน่อย ผมคิดมานานแล้วว่าเรื่องนี้ให้จะให้สงบ เพราะว่าศาลจังหวัดก็ สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็คือไม่สงบ ประชาชนก็อยู่ลำบาก หาทำมาหากินก็ลำบากอย่างเงี้ย โควิดก็หายไปก็อันนี้มาลาวก็ ก็แบบไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ความปลอดภัยไม่มี ไม่อยากจะเป็นอย่างนี้เลย <laughs> ครับผมอยากให้สงบ
นั่นก็เป็นเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ